เพื่อชีวิตในการต่อสู้สู่สันติและมิตรภาพ มือมิตรไม่ใช่มือมารมือสร้างสรรค์สู่สันติภาพ สันติภาพจะเกิดขึ้นได้ทุกหัวใจต้องมีความเป็นธรรม ความเป็นธรรมเกิดจากหัวใจ ล้อมรวมไปให้เป็นพลัง เพื่อชีวิตในการต่อสู้สู่สันติและมิตรภาพ มือมิตรไม่ใช่มือมารมือสร้างสรรค์สู่สันติภาพ สันติภาพจะเกิดขึ้นได้ทุกหัวใจต้องมีความเป็นธรรม ความเป็นธรรมเกิดจากหัวใจ ล้อมรวมไปให้เป็นพลัง เพื่อชีวิตในการต่อสู้สู่สันติและมิตรภาพ